ของใครอ่ะจะแตงอ่ะ
มันที่ลองชิมนี่ก็รสเข้มอยู่
จะแตงคือของใครอ่ะ
สอง
อ๋อก็ว่าถึงว่าเพราะว่าบอกให้เขาส่งไอ้
เออลิ้นจี่ก็ไม่ผสมอ่ะ
พี่ไอ้เต้นซัมบ้ามาให้
เออลิ้นจี่ก็อร่อย สองสอง อร่อยใช่ไหมเออ
จะไปทำลายหัวเข่าอีก
เอาไหมล่ะ
เต้นซัมบ้า
ทำไมทำลายเข่าอีก มันสามอย่างรวมกันอ่ะ
โอ้มันสวยนี่นะพาโนรามาอยู่นะเนี่ย
ติดกระเป๋าไว้
คุ้มคุ้มคุ้มโหแต่เดิน
เออสวยอยู่
สวย แกหันหน้ามาหน่อยสิให้พี่นางถ่ายรูปคุณนวลหันหน้ามาหน่อยสิเอออุ้ยสวยอ่ะ
เออที่เขาห้องพักเขาก็โอเคนะ
พี่นางค่ะวันนี้เราจะมาเรายังคลิปบีดบ้านฉางนะคะวันนี้วิวสวยมากเลยค่ะเราจะมารับทานกาแฟกันนะคะ
โอเคค่ะ สวยมาก เพราะเราไม่ทานข้าวกันเหรอ
มาทานข้าวเพิ่งอิ่มค่ะ
<laughs> ยังอิ่มอยู่เลย <laughs> เขาจะเป็นนางแบบให้ทุกครั้งแหละ <chuckles> ค่ะ <chuckles> สวยมากเลยอะ
ใครใครถือกล้องให้ไหมคะใครถือกล้องให้ไหม
อืมไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อะไรนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ที่นี่แบบวิวแบบว่ามันคือนั่งแบบฟินมากเลยเปิดหน้าต่างเลย
<laughs> ดัง ดังได้ค่ะ ดังได้ <chuckles>
เขาห้ามส่งเสียงดัง เขาห้ามส่งเสียงดังหลังเวลาสี่ทุ่ม
อ๋อ เหรอ หลัง สี่ ทุ่ม
สี่ทุ่ม
สวยมาก
สวยไหมคะพี่นาง
สวยค่ะ สวย มีทะเลด้วย
สวยไหม
ข้างล่างก็สวยใช่ไหม? อื้อฮือ วิว
สวยมากจริงลูก
วิวสุดยอดเลย
โอ้เขาก็สวย
ถ้าถ้าฝนไม่ตกนะมันก็จะใสมากกว่านี้นะ
พี่นางข้างล่างนี่ก็สวยถ่ายร่มลงไปข้างล่าง
อืม กลัวโทรศัพท์ กลัวโทรศัพท์ร่วง <chuckles>
อืม สวยอ่ะเออเออใช่กล้องพี่นางพี่นางชวนใช่ไหม
พี่พี่นางยกมุมกล้องค่ะ
สวยเนาะ
เราถ่ายต๊อกต๊อกเลยนะ
สวยอ่ะ
ถ่ายต๊อกต๊อกแล้ว
ทะเลสวยเนาะ
พี่นางเอา
เออลืมเอาแว่นมา
อืม อืม
ที่ดูให้
โอเคนะ
นู่นไปในทางอยู่ตรงนี้
ฝนมันตกเลยน้ำมันเลยขุ่น รูปให้ได้ไหม
ขอช้อนมาใส่ นี่ค่ะ
สีลิปอะไรอ่ะสวย
น้องเดี๋ยวขอช้อนกลาง
ให้น้องเขาถ่ายให้
เออ ตายเริ่มมาถ่ายฝั่งนี้ที่ก็อ้วนสิวะ ถ่ายฝั่งนี้
หนึ่งสอง
หนู
สอง
หนู
ขอบคุณหนูไปอยู่ตรงนู้นได้ไหมลูก
ค่ะ
หนูให้
ไกลๆหน่อย
หนูให้เห็นป้ายหน่อยลูกเห็นเห็นป้ายด้วยนะ
หนูอย่าให้ป้าอ้วนนะลูก
สอง
อะไรนะ
ใครรับน้ำเปล่าเปล่า
เอามา
ไม่เอา
เอามาจานเดียวจานเดียว
เพราะว่าอ๋ออ๋อเหรอเหรอโทษทีขอโทษทีจ้ะ อันนี้ใครคลิปคลิปนะเป็นคลิปเออเลื่อนเออ อร่อยนะคะน่ารับประทานมาก
ร้านใจสั่งมาก็แบบ เคยกินนะ
อันนี้ร้านอะไรนะคะ
ยอยำแซ่บ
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 เคยไปเคยใจสั่งมาไหมเคยไข่ตุ๋นนะ
แต่วันนั้นน่ะที่เราไปกินกันนะแพลวก็อร่อยนะครัว นิดอะครัวป้าทิดอะ
เอา
แต่ว่าเขา
ไปทางนั้นเลยเหรอ
เสร็จยังคะเสร็จยังคะอ๋อ ไม่เสร็จใช่ไหมคะ
จะเอาลง YouTube นะ
ใจสั่งมา ไฟขึ้นไฟ
อืม
ชิ้นใหญ่ๆ
คนสวย